ผมบอกเลยว่า ถ้าพี่ชายผมยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมเลิกคบอ่ะผมไม่คบอ่ะ นะผมเอาความถูกต้อง มากกว่ามีเพื่อนแบบนี้แล้วพูดตรงๆให้ผมเลือกระหว่างความถูกต้องกับเพื่อนแบบนี้ผมเลือกความถูกต้องผมไม่เลือกเพื่อนผมแบบนี้เพื่อนแบบนี้ผมหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าความถูกต้องมันต้องมาก่อนความถูกใจนะครับดังนั้นที่อยากจะฝากพี่ชายพี่น้องประชาชน
อันตรายต่อผมนะครับ
นะครับ ใครบอกว่าไม่กลัวรถทัวร์ลง ผมไม่เชื่อในประเทศไทยนะครับพี่ชายผมวันนี้ต้องออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนคนในประเทศเพราะรู้สำนึกแล้วว่า รถทัวร์ทุกสายไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางทั่วประเทศ มุ่งสู่บ้านอาจารย์เดชานะดังนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าสามสิบห้าปีก็ไม่มีความหมายนะครับพี่ชายผม นะถ้าเป็นไปได้นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ถอนตัวดีกว่านะแล้วก็ปรับปรุงใหม่ปรับปรุงตัวใหม่ นะกลับมาเป็นเดชาคนเดิมดีกว่านะครับอย่า ปิ้นไปปิ้นมานะประชาชนเขามองออกประชาชนเขามองเห็น นะครับเราเป็นทนายคลายทุกข์เราก็ต้องเป็นทนายคลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เป็นทนายเพิ่มทุกข์หรือ เป็นทนายความที่เห็นแก่เงินแล้วบอกว่าไม่แคร์สังคม นะไม่สนใจโลกนะไปเลี้ยงฉลองปาตรงปาร์ตี้ แต่เพื่อนที่หากินเพื่อนกินอย่างเงี้ยโทรหามาไหนก็ได้ผมบอกให้เลย นะจะไปเลี้ยงพรุ่งนี้มะรืนนี้อย่างผมเนี่ยพูดตรงวันๆอ่ะ มีคนอยากจะเลี้ยงผมเนี่ยนะเยอะแยะ ผมไม่ใช่แบบนั้น นะครับเพราะผมกลางคืนผมไม่ออกไปข้างนอก ผมไม่เที่ยวข้างนอกนะครับผมบอกได้เลย ดังนั้นเนี่ย ด้วยความรักและเคารพกันนะ ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่อยากให้คิดให้ดีๆต่อไปอย่าให้มีอีกประวัติศาสตร์คงไม่ซ้ำรอยนะครับเอาบทเรียนที่ผ่านมามาแก้ไขปรับปรุงผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนแฟนเพจทุกคนนะครับทั้งของผมทั้งของอาจารย์เดชานะก็ให้อภัยได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าไปมองว่าคนนั้นเป็นคู่ต่อสู้อย่าไปมองว่าคนนั้นเป็นศัตรูอย่าไปมองว่าคนนั้นนะเขาเกลียดผมอย่าไปมองว่าคนนั้นนะเขาหวังตรงข้ามผมไม่ใช่ สมัยผมโดนครูจอมทรัพย์เนี่ยผมโดนสองล้านคอมเมนต์ด่าผมอย่างเดียวผมโพสต์ปุ๊บโดนด่าผมต้องต้องลบโพสต์อ่ะนะเพราะว่าโอ้โหไม่ไหว ยิ่งกว่า ทอร์นาโดอีกนะคอมเมนต์ยิ่งกว่าทอร์นาโด นะแล้วก็ผ่านวิกฤตมาได้เพราะว่าความจริงก็คือความจริง ดังนั้น ฝากนะครับ นะถึงพี่ชายผมว่า นะ ระมัดระวังการพูดสิ่งที่พูดท้าทายไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องเจ็ดหรือไลฟ์สดก็ตามนะครับ มันไม่มีใครรับได้หรอกครับนะ ผมบอกเลยว่า ถ้าพี่ชายผมยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมเลิกคบอ่ะผมไม่คบอ่ะนะผมเอาความถูกต้อง มากกว่ามีเพื่อนแบบนี้เราพูดตรงๆให้ผมเลือกระหว่างความถูกต้องกับเพื่อนแบบนี้ผมเลือกความถูกต้องผมไม่เลือกเพื่อนผมแบบนี้เพื่อนแบบนี้ผมหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าความถูกต้องมันต้องมาก่อนความถูกใจนะครับดังนั้นที่อยากจะฝากพี่ชายผมนะครับ วันนี้นะผมเชื่อว่าสังคมให้อภัยนะ เชื่อผมเถอะ ทุกคนไม่มีใครเกลียดชังอาจารย์หรอกนะและอย่าไปมอง ทุกคนเป็นศัตรูนะครับ เรามองในฐานะที่เราเป็นคนที่ อยู่ได้อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วพูดตรง อาจารย์เดชาก็เกือบหกสิบอยู่แล้ว เต็มที่ก็อีกไม่เกินสิบปีเจ็ดสิบก็ตายแล้วนะผมอย่างมากไม่เกินอีกห้าปีสิบปีก็ตายแล้ว เราอยู่เพื่อให้สังคมดีขึ้นช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นช่วยกันทำให้เป็นจุดยืนให้กับสังคมว่าความถูกต้อง ต้องมาก่อนคนทำผิดนะครับต้องรู้จักขอโทษนะครับต้องรู้จักคำว่าการเยียวยารู้จักการรับโทษ ทุกประเด็นนะ ถ้าเราไม่ผิด เรามั่นใจว่าเราไม่ผิด เราไปสู้นะครับในกระบวนการยุติธรรมที่ศาล แต่ วันนี้ เห็นอยู่แล้วมีคลิปเห็นอยู่แล้ว ว่าเขาทำผิด เราเป็นทนายความเราอย่าแนะนำให้เขาสู้ เราต้องแนะนำให้เขา นะครับขอโทษขอขมา ผมพูดง่ายๆถ้าเป็นผมเป็นอาจารย์เดชาวันนี้นะ ถ้าผมจะทำ เรื่องโรงเรียนสารสาสน์ให้จบ นะแบบ happy จริงๆนะ ง่ายมากผมพูดให้ฟังเลยก็ได้เจ้าของโรงเรียนสารสาสน์เอาสมองไปฟังมั่งนะ อย่าเอาแต่เรื่องของความคิดที่ขี้เหนียวนะคุณมีรายได้ปี หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านถ้าผมเป็นเจ้าของสารสาสน์วันนี้ เด็กที่ถูกลงโทษ จากครูเนี่ยที่ถูกทารุณกรรมของครูเนี่ยในโรงเรียนสารสาสน์เนี่ย นะทั้งห้องเนี่ยนะครับ คนที่ถูกลงโทษโดยกลั่นแกล้งเนี่ยเด็ก นะครับผมให้เรียนฟรีถึงป หก เลย นะเฉพาะเด็กที่โดนโดนกลั่นแกล้งนะแล้วเด็กที่ไม่ได้โดนกลั่นแกล้ง ผมคืนค่าเทอมนี้ให้เลย แล้วผมให้ สิทธิพิเศษในการเรียนถึงป สาม ฟรี ส่วนเด็กที่ถูกกระทำทารุณกรรมนะครับผมให้เรียนฟรีถึงป หก แล้วผมแถมเงินให้อีกเลยคนละ ห้าแสน บาทเพื่อเป็นค่าเยียวยาในการรักษาจิตใจของเด็ก แค่นี้ เสียอย่างมากก็ไม่เกิน ห้าสิบล้านบาท ทุกอย่างจบแล้ว แล้วก็ เอาห้องประชุมเลย นะครับเอาผู้ปกครองที่ถูกทารุณกรรมเนี่ยทั้งหมดมาเลยแล้วเอาคุณครูที่ทารุณกรรมทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะสิบห้าคนยี่สิบคนก็แล้วแต่นะครับรวมทั้งเจ้าของโรงเรียนด้วยทั้งผอ.โรงเรียนด้วยเอาพานดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาผู้ปกครองทุกคน ด้วยความสำนึกในความผิดจริงๆ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนหรือผู้ปกครองทุกคนเนี่ยนะครับให้อภัยอยู่แล้วคนไทยเป็นคนที่ให้อภัยได้อยู่แล้วถ้ารู้จักสำนึกผิดนะครับ แล้วก็เยียวยาในสิ่งที่เสียหายเกิดขึ้นแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องไปจ้างเดชาหรอกมาจ้างหัวล้านเนี่ยไม่เอาเลยแม้แต่บาทเดียว จ้างผมไปเป็นคนกลางเนี่ยในการไกล่เกลี่ยนะครับไม่ต้องจ้างผมแม้แต่บาทเดียวผมไปทำให้ฟรีครับทำแล้วคือทำให้มันจบจบแบบ happy ending ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็โรงเรียนก็ได้ชื่อเสียงกลับคืนมาแล้วก็ติด วงจรปิดเลยในห้องเรียนติดให้ผู้ปกครองโดยการส่งไลน์กลุ่มเลยครับให้ผู้ปกครองทุกคนมีไลน์กลุ่มดูแล้วครับว่าลูกของคุณได้กินข้าวแบบไหนเด็กเรียนหนังสือยังไงผู้ปกครองเห็นไลน์ ก็สบายใจ นะครับไม่ใช่ว่าวันนี้วงจรปิดเสียเซิร์ฟเวอร์เสีย นะ เด็กถูกเอาถุงดำคลุมหัวไม่ใช่แบบนี้นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำเจ้าของสารสาสน์นะ รวยเป็นระดับไม่รู้กี่พันล้านแล้วนะมีตั้งสี่สิบกว่าสาขา เอาสมองเนี่ยเนี่ยหัวล้านล้านอย่างผมเนี่ยยังคิดเป็นคุณเป็นเศรษฐีระดับพันสองพันล้านแล้วนะตามอย่างผมเนี่ยให้เรียนฟรีไปแล้วครับถึงป หกผมว่า win-win นะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ในสาขานี้คุณก็ต้องเยียวยาผู้ปกครองให้เขาเรียนฟรีแล้วเรียนแล้วเนี่ยเมื่อคุณปรับปรุงพัฒนาไปแล้วครูก็เป็นครูคนใหม่ที่มีใบประกอบวิชาชีพถูกต้องนะครับมีไลน์ให้ดูแล้วว่าลูกคุณอยู่ในความดูแลของครูคณะนี้อ่าอยู่ห้องนี้ทุกอย่าง นะครับ ได้รับการดูแล อย่างดี ผู้ปกครอง happy เรียนฟรีหกปี จะเป็นอะไรไป มันไม่กี่บาทหรอก คนหนึ่งจะกี่บาทก็เหมือนกับคุณผ่อนชำระแต่ว่า คุณได้มีโอกาสเยียวยา เด็กตัวน้อยๆเนี่ยนะ ให้เรียนฟรีหกปี ไม่เห็นจะเจ๊งเลยคุณมีรายได้ปีพันกว่าล้านบาท แค่นี้คุณคิดไม่เป็น คิดอย่างเดียวคิดจะจะเอาชนะผู้ปกครอง คิดอย่างเดียว นะคิดแต่ว่าทำยังไงนะ ไม่เคยคิดถึงเรื่องของหลักมนุษยธรรมหลักศีลธรรมหลักคุณธรรมและหลักจริยธรรมนะเป็นคนที่นะครับเป็นเจ้าของเป็นถึงเศรษฐีนะเป็นเจ้าของเรียนตั้งหลาย สี่ห้าสิบสาขาเอาสมองคิดอย่าเอาปากคิดนะครับและทำแล้วเนี่ยนะครับทำด้วยความ จริงใจนะ จริงจังแล้วก็ทำเพื่อให้เห็นว่า เราเป็นเจ้าของเนี่ย ไม่สบายใจแล้วเราแสดงความรับผิดชอบ แค่นี้ทุกอย่างก็จบ นะ ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า นะ มีอะไรก็ปรึกษาทางชมรมนิติกรรมได้นะครับถ้าเป็นคนยากจนก็ติดต่อทาง inbox ชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเรื่องของท่านเป็นเรื่องสำคัญเราก็จะให้เบอร์ไปใน inbox นะครับแล้วให้ติดต่อกลับมาแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องไร้สาระนะครับก็ไม่ติดต่อกลับนะครับแล้วก็วันนี้เราได้รับการร้องเรียนจาก คนตาบอดที่อยู่ในเรือนจำนะครับทัณฑสถานของเปรมไอ้เรือนจำกลางนะครับ ว่า เป็นคนตาบอดสองข้างนะครับ แล้วก็มีลูกสามคน ถูกกระบวนการค้ายาเสพติด ทำการ หลอกให้ไปนวดแผนโบราณ แล้วก็ ให้ติดรถไปกับรถที่มียาเสพติดอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีการตรวจสอบกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าซึ่ง ผมก็รู้จักกับท่านพลตำรวจโทประจวบนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความเมตตาแล้วก็มีคุณธรรมนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้สืบไม่ยากเดี๋ยวก็จะเดินทางไปเชียงใหม่เพื่อไปช่วยเหลือคนตาบอดสองข้างที่มีลูกสามคนอย่างตัวน้อยๆนะครับแล้วพ่อถูกจับเรื่องยาเสพติดอันนี้เราได้รับการร้องเรียนแล้วก็มีหนังสือจากกรมราชทัณฑ์ด้วยว่าขอให้ช่วยหน่อยเพราะว่า คิดว่า คนตาบอดคนนี้ น่าจะตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ายาเสพติดนะครับ พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับ มีปัญหาทุกอย่างแก้ได้นะครับเราก็ช่วยกันใช้สติใช้สมองอย่าโลภนะครับอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆอย่าตกจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของกระบวนการมิจฉาชีพนะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับปรึกษาชมรมนิติกรรมนะครับมีปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ไขได้